ดูเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ราชเลขานุการในพระองค์นะคะ ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อติดตามการพัฒนาบึงสีไฟจังหวัดนครสวรรค์ค่ะขออภัยค่ะ บึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปติดตามระดับน้ำที่บริเวณพื้นที่บึงบรเพ็ดหลังจากจังหวัดนครสวรรค์ดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการหน่วงน้ำในฤดูน้ำหลาก หรือสี่แควโมเดล เพื่อเป็นการพัฒนาบึงบรเพ็ดให้กลับมาเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์อีกครั้ง จากนั้นค่ะไปประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน แนวทางในการป้องกันการบุกรุกพื้นที่ และสถานการณ์ในพื้นที่บึงบรเพ็ดพบว่าเมื่อดำเนินโครงการแล้วทำให้พื้นที่ในช่วงฤดูน้ำหลากที่ผ่านมานะคะ ในพื้นที่บึงบรเพ็ดสามารถกักเก็บน้ำและหน่วงน้ำได้กว่า 800 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ช่วยเหลือพื้นที่ลุ่มตอนล่างนะคะของเขื่อนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นไปตามที่จังหวัดและนักวิชาการในพื้นที่คาดการไว้ค่ะ
บึงบรเพ็ดนะครับมีพื้นที่กว่า 130,000 ไร่เศษ ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของอำเภอท่าตะโก อำเภอชุมแสง และอำเภอเมืองครับ ที่ผ่านมามีการใช้ประโยชน์จากบึงบรเพ็ดโดยไม่คำนึงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงระบบนิเวศ จึงเป็นที่มาของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การหน่วงน้ำในฤดูน้ำหลากหรือสี่แควโมเดล โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช ร่วมมือกับ 6 จังหวัดภาคกลาง พัฒนาให้บึงบรเพ็ดเป็นพื้นที่รักษาระบบนิเวศที่สำคัญ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม โดยเฉพาะเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม ดอกบัวแดงจะบานสะพรั่ง เป็นพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบเป็นจำนวนมากนะครับ